เซรามิกรอบคันครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าสำหรับลูกค้าที่เอออยากรู้เกี่ยวกับ warranty ที่เราให้นะตั้งค่าตัว Blind Spot มาให้ด้วย เร็วมากนะลูกค้า สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับ จาก BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไป test drive เจ้า Sealion หก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมว่าสมรรถนะมันจะเป็นยังไง แรงขนาดไหนประหยัดขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมครับผม เข้ามาแล้วนะครับ อยู่ภายใน Sealion หก นะครับผมตัวพรีเมียมก็จะได้ภายในแบบนี้ไปเลยนะครับ Ambient Light นะครับ รอบคันนะครับผมปรับเฉดสีได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เฉดสีนะครับ เลือกได้เลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะขึ้น map เปิดเพลงอะไรได้เลยครับผมเอ่อ search จากโทรศัพท์ไปเลยเราจะไปไหนนะครับ แล้วก็ นี่ครับจะเป็นปุ่ม พวกพวงมาลัย multifunction นะครับผม ของเจ้า BYD Sealion หก นะครับ โอเค ต่อไปครับ ตรงนี้เขาจะเป็น Wireless Charge ครับผมสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับสองเครื่อง สองจุดนะครับผมวางแล้วก็ชาร์จได้เลย นี่ชาร์จแล้วขึ้นที่หน้าจอเรียบร้อย ต่อไปครับนี่จะเป็นเกียร์ของเจ้า Sealion หก นะครับผมจะเป็นคริสตัลแบบนี้เลย ก็เหยียบเบรกครับ ดันเข้าเกียร์ D เดินหน้าครับ ถอยหลังครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดขึ้นครับ เซ็นเซอร์รอบคันทำงานครับผม แล้วก็ปุ่ม P นี่ครับ เป็นปุ่มจอดนะครับผมเบรกมือไฟฟ้าจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปขับกันเลยครับผม โอเคครับผมนี่เราก็ขับออกมาแล้วนะครับ ก็ เอาจริงอะช่วงล่างอะค่อนข้างจะนั่งสบายครับ ขับสบาย เอาจริงขับระยะยาวแบบนั่งสบายเลย เบาะใหญ่มาก แล้วก็นุ่มครับผม วิสัยทัศน์ดีมากนะ ใหญ่มาก กว้างมาก เอ่อลูกค้าครับอาจจะ <laughs> แสบตานิดนึงครับเวลาขับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ test ที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ครับเราอยู่ในโหมดการขับขี่แบบไฟฟ้าล้วนนะครับ แล้วก็อยู่ในเอ่อ type normal ก็คือขับแบบ normal ปกติทั่วไปครับ สบายๆ ชิลๆใน daily ของลูกค้าแต่ละวันนะครับผม จริงๆขับเท่านี้คือประหยัดมากนะทุกคน เพราะว่าไฟฟ้าล้วนได้ เก้าสิบห้า กิโลนะครับผม ถ้าวันหนึ่งลูกค้าขับไม่เกิน เก้าสิบห้า กิโลเนี่ยใช้ไฟฟ้าล้วนได้เลย ก็คือไม่มีการไม่มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าวันไหนอยากออกต่างจังหวัด ก็สามารถขับเป็นแบบไฮบริดได้ครับผมก็เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ขับไปเนี่ยได้มากกว่า เก้าร้อย กิโลแน่นอนควบคู่ไฮบริดไปครับผม เดี๋ยวจุดนี้เราจะเริ่มศูนย์ถึงร้อยในโหมดไฟฟ้าให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในโหมด normal นะครับลูกค้า เร็วมากนะลูกค้า แต่นี่รถเยอะได้แค่ประมาณ แปดสิบ นะครับผม แต่ไฟฟ้าเนี่ยอาถามตากล้องว่าดึงไหม
ดึง
ดึงมากเนาะ
ใช่
แรงแรงมากครับผม
ไม่อืดไม่อะไร
ใช่ใช่ไฟฟ้าล้วน ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ถ้าลูกค้ามีจังหวะอยากจะแซงอย่างเงี้ยครับ สามารถเปิดไฟเลี้ยวเราเร่งแซงได้เลยทันทีครับ ไม่ต้องรอรอบเลย ถ้าอยู่ในไฟฟ้าล้วนนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในโหมดไฮบริดก็ตามครับผม ถ้าไฟฟ้าเราเหลือเยอะเนี่ย ก็เร่งแซงได้แบบทันใจแน่นอน เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อเรา kick down สุดๆเลย จนคือต่อเมื่อลูกค้าต้องการกำลังสูงสุดอะครับ เครื่องยนต์ถึงจะติดขึ้นครับผม เพราะว่าคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ทำงานโดยใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับผม เอเป็นไง สวยงามครับลูกค้า เนี่ยครับทุกคนรถคันนี้ครับจะมาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ หรือว่าใน เอ ดี เอ เอส เนี่ยจะมีการตั้งค่าตัว Blind Spot มาให้ด้วย Blind Spot เนี่ยครับคือจะบอกจุดอับของรถครับผมเวลาลูกค้าจะเปลี่ยนเลนนะครับ และถ้าเขาตรวจสอบตรวจสอบได้ว่าข้างๆมีรถนะครับเขาจะขึ้นไฟสีเหลือง เปลี่ยนเป็นโหมดไฮบริดนะครับ จากการณตอนขับขี่อยู่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับลูกค้าอ่ะกดเลื่อนลงมาครับ เปลี่ยนครับ จะขึ้นแสดงสถานะที่หน้าจอครับผมตรงนี้ว่าเป็นไฮบริด เอช อี วี นะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องก็ยังไม่ได้ติดนะครับลูกค้า จนกว่าเราจะเหยียบคันเร่งสุด หรือแบตเหลือปริมาณน้อยแล้วครับ เครื่องยนต์ถึงจะติดขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม วิ่งได้มากกว่า เก้าร้อย กิโล แต่ถ้าอยากวิ่งไฟฟ้าล้วนครับ ตอนหนึ่งชาร์จเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะวิ่งได้ เก้าสิบห้า กิโลครับผม หรือว่าอยู่ที่อยู่ตามเฉลี่ยอัตราการเหยียบของลูกค้าเลยนะ ถ้าลูกค้าเหยียบมากก็จะลดเร็วครับผม ไฟฟ้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะชาร์จสายชาร์จที่เราแถมให้เนี่ยจะเป็น เอ ซี Portable นะครับ หรือว่าสายชาร์จฉุกเฉินที่ชาร์จที่บ้านเนี่ยครับ คันนี้มันเป็น Plug-in Hybrid ใช่ไหมครับ แบตจะมีขนาดเล็ก ถ้าชาถ้าใช้สายชาร์จนั้นนะครับ เสียบกับเต้าปลั๊กครับ ชาร์จที่บ้านจะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงเต็มครับสำหรับ Sealion หก นะครับผม แต่ถ้าลูกค้ามี wall charge อยู่แล้ว หรือซื้อ wall charge เพิ่มครับ จะล่นเวลามาได้เหลือ สาม ชั่วโมงครับผมในการชาร์จต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผม หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่บ้านเลยเนี่ย สะดวกเป็นตามปั๊มอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ สี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกค้าที่เอออยากรู้เกี่ยวกับ warranty ที่เราให้นะครับผมหรือพวก Rever Care สิทธิพิเศษเนี่ย คันนี้ครับจะได้ตัวเอ่อรับประกันตัวรถครับอยู่ที่ หก ปีครับผมหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อ่านี่เราเจอเพื่อนด้วย ลูกค้าออกไปเยอะมากครับ อันนี้ได้รับความนิยม อุ้ย Hiclass ด้วยครับลูกค้าเราเองครับทุกคน warranty แบตเตอรี่ครับผม แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากติดบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกได้เลยรวมถึงหลังคาด้วยนะครับ ติดให้ฟรีครับผม ก็สำหรับ Sealion หก นะครับจะมี สอง รุ่นย่อยนะครับผมในหนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่น Dynamic ครับเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Dynamic จะมี สอง สีครับขาวและดำครับผมส่วนรุ่นท็อปนะครับจะเป็นรุ่นพรีเมียมครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ก็จะมี สาม สีให้ลูกค้าเลือก พิเศษขึ้นมาเนี่ยจากตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นสีเทาครับผมก็จะมี สาม สีขาวเทาดำครับ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนออกสีเทาเนี่ยคนอื่นก็จะรู้เลยว่าลูกค้าขับตัวท็อปนะครับผมก็เนี่ยครับผมหลังจากขับเสร็จแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับเอาจริงๆถ้าลูกค้าอยากทดลองขับนะครับสามารถเข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยโชว์รูม BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษกนะครับอยู่ก่อนถึงเดอะมอลล์บางแค แปดร้อย เมตรนะครับผมก็ที่พาไปชมมาครับจะเป็น Sealion หก นะครับผมตัวพรีเมียมแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆครับในเรื่องของออปชันภายในครับผมแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับได้ทุกอย่างไปคล้ายๆกัน ก็ คลิปต่อไปนะครับผมผมจะฝากในเรื่องเกี่ยวกับแคมเปญนะครับผมถ้าสมมุติลูกค้าคนไหนอยาก รู้ถึงแคมเปญนะครับก็สามารถไปชมได้ในคลิปต่อไปนะครับผมผมขอฝากช่องไว้ด้วย หนึ่งเลยเป็น YouTube นะครับของ BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมสองเนี่ยเป็น TikTok BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ แปด ห้า สี่ ห้า นะครับผมหรือว่าถ้าอยากสนใจซื้อรถกับผมเนี่ยก็ผมชื่อไอซ์ครับสามารถติดต่อหรือว่าติดตาม TikTok นะครับผม BYD Hiclass สาขากาญจนาภิเษก by ไอ นะครับหรือว่าโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า หก สอง เก้า แปด สาม หก ครับผมยังไงวันนี้ก็ เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ